สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง COT นะครับ ดึกดึกดื่นดื่นยังไม่นอนก็มาดูคลิปก็ได้นี่ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ อะไร โอ้ยลุกก่อน อ้าว อ้าว อ๋อ โอเค ลืมเปิดเสียงนี่หว่า <laughs> ปิดเครื่องจบคลิปละ